สวัสดีครับ พี่น้องสุขูสุคนนะครับมื้อนี้ก็สิมาป้อนอาหารให้กับแม่ตะวันของเฮาคือเก่านะครับ คือเฮาเฮ็ดมาซุมื้อนะครับ อ่าทางช่องเมษาลำซิงนะครับ ครอบครัวของน้องเมษาลำซิงสี่ตัวนะครับสี่เชือกนะครับ มีน้องเมษาลำซิงแม่ตะวันแม่เจ้าคุณแม่มะลิของเฮานะครับ มื้อนี้นะครับจะได้จัดส่วนแบ่งให้กับคุณแม่ตะวันของเฮานะครับ เมื่อคืนเฮาทำการไลฟ์สดนะครับ มีผู้ใหญ่ใจบุญนะครับ เพิ่นได้ซอยอุดหนุนนะครับ เติมคะแนนให้กับน้องสร้างของเฮานะครับครอบครัวของน้องเมษาลำซิงนะครับ คุณแม่เจ้าคุณของเฮาเพิ่นบ่ได้ไปรับออเดอร์ของผู้ใหญ่ใจบุญนะครับ
แม่ตะวัน
ครับ เออแม่ตะวันของเฮานะครับ อ่าก็จัดส่วนแบ่งไว้เพิ่นนะครับ เต็มตะกร้าหมกกอกเลยนะครับ นี่นะครับ อ่าส่วนแบ่งของคุณแม่ตะวันของเฮานะครับ ตอนนี้เฮาก็สิได้ นำส่วนแบ่งส่วนนี้นะครับ มอบให้กับคุณแม่ตะวันของเฮานะครับ
ครับยกให้เลยครับ
ถึงกะละมังใหญ่ๆเลยนะครับ ขอบคุณหลายๆเด้อผู้ใหญ่ใจบุญสุขุสุคนนะครับ อ่าทั้งที่เพิ่นเป็นสะพานบุญและก็เป็นอ่าอุดหนุนคะแนนมาให้นะครับ ก็ขอบคุณสุขุสุคนเลยนะครับท่านผู้ใหญ่ใจบุญสุขุสุคนเลยนะครับ อ่าที่เพิ่นเมตตากรุณาสงสารน้องสร้างของเฮานะครับ ทั้งปางซีวิวนะครับ ที่อยู่จังหวัดภูเก็ตนะครับปางซีวิวของเฮานะครับครอบครัวของน้องเมษาลำซิงนะครับ คุณแม่ตะวันของเฮาก็ได้กิน อย่างแสบอย่างนัวนะครับ คุณแม่ตะวันของเฮานะครับ เบิ่งไกลๆเลยนะครับ คุณแม่ตะวันของเฮานะครับ คุณนะ เล่าหอบนะครับ หอบ เต็มปากเต็มคำนะครับ ขอบคุณหลายๆเด้อผู้ใหญ่ใจบุญสุขุสุคนเลยนะครับ อ่าทางที่เป็นอาสะพานบุญแล้วก็ได้อุดหนุนคะแนนมาให้สุขุสุคนเลยนะครับ ขอบคุณหลายๆนะครับ เมื่อแรงเขาหมูพอควรแม่ควรกับน้องสร้างของเฮาซีเสือกนะครับ ก็สิได้ทำการไลฟ์สดผลไม้ออนไลน์คือเก่านะครับหาโมงแรงคือเก่าครับ กับออเดอร์ผลไม้หกสิบตะกร้าคือเก่านะครับ อ่า ขอให้ผู้ใหญ่ใจบุญสุขุสุคนนะครับซอยอุดหนุนให้ น้องสร้างของเฮาในเด้อครับ เด้อ ตอนนี้ยังตกงานอยู่คือเก่านั่นแหละครับบ่มีแขกไม่มีคนนะครับ ยังไงก็ฝาก ช่องเมษาลำซิ่งน้ำแน่นะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้น้ำแน่นะครับ เพื่อ มื้อหน้าเนี่ยเฮามีคลิปใหม่ๆมวนๆนะครับสิมาลงช่องให้ท่านในเบิ่งคือเก่านะครับ มื้อนี้ขอก็ขอไว้เพียงเท่านี้ก่อนครับ พบกันคลิปหน้านะครับสำหรับมื้อนี้ขอกล่าวคำว่าสวัสดีครับ สุขุสุขคนนะครับ